ผีเด็ก สวัสดีครับผมชื่อบอส ผมมีประสบการณ์หลอนที่เกิดขึ้นกับตัวเองจะมาเล่าให้ฟัง เรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อหนึ่งปีที่แล้ว เรื่องมีอยู่ว่า ย้อนกลับไปเมื่อหนึ่งปีที่แล้ว วันนั้นผมเดินทางไปสัมมนาที่จังหวัดหนึ่งทางภาคอีสาน ด้วยความที่ผมเดินทางไปถึงก่อนหนึ่งวัน ผมจึงยังไม่สามารถเข้าพักที่โรงแรมที่ผู้จัดจัดไว้ให้พักได้ และนั่นเองคือจุดเริ่มต้นของประสบการณ์สุดหลอนของผม ผมได้มีโอกาสเข้าพักที่รีสอร์ทแห่งหนึ่ง รีสอร์ทแห่งนี้เป็นรีสอร์ทที่ร่มรื่น ห้องพักก็สะอาด บรรยากาศก็ดี แต่แปลกตรงที่ไม่มีคนเข้าพักเลย ผมคิดว่าน่าจะเป็นเพราะผมเข้าพักในช่วงหัวค่ำ จึงยังไม่ค่อยมีใครเข้าพัก พอเช่าห้องเสร็จผมก็ออกไปหากินข้าวเย็น หลังจากกินข้าวเย็นเสร็จผมก็ขับรถชมบรรยากาศของเมืองในช่วงเวลากลางคืน หลังจากนั้นผมก็กลับมาถึงห้องพักเวลาประมาณสี่ทุ่มครึ่ง ผมก็เตรียมตัวอาบน้ำเพื่อที่จะเข้านอน หลังจากทำทุกอย่างเสร็จผมก็เข้านอน ช่วงนั้นผมดูนาฬิกาบอกเวลาห้าทุ่มสี่สิบห้านาที ด้วยความที่เหนื่อยจากการขับรถเดินทางไกล พอหัวถึงหมอนผมก็หลับไปในทันที ผมหลับไปนานเท่าไหร่ไม่รู้ มารู้สึกตัวอีกทีก็เหมือนมีใครมาเขย่าขา ผมสลึมสลือชะโงกหน้าขึ้นไปมอง ตอนแรกก็ไม่เห็นอะไร ผมจึงคิดว่าตัวเองน่าจะฝันไป แล้วผมก็ล้มตัวลงนอนอีกครั้ง ในช่วงระหว่างครึ่งหลับครึ่งตื่นนั้นเอง ผมก็ได้ยินเสียงเสียงหนึ่งดังขึ้น เสียงนั้นเป็นเสียงของเด็กผู้หญิง ตอนแรกผมเข้าใจว่าห้องข้างๆมีลูกสาวมาด้วย ผมจึงไม่ได้สนใจอะไร และคิดว่าจะนอนต่อ ทันใดนั้นเอง ผมก็รู้สึกเหมือนว่ามีอะไรบางอย่างมาสัมผัสที่ปลายเท้า ผมชะโงกหน้าขึ้นไปมองอีกครั้ง ภาพที่เห็นทำให้ผมถึงกับหัวใจหยุดเต้นไปชั่วขณะ ภาพนั้นก็คือ มีเด็กผู้หญิงคนหนึ่ง อายุน่าจะไม่เกิน สี่ถึงห้า ขวบ กำลังลอยตัวอยู่เหนือพื้นห้อง ท่าทางเหมือนกำลังคลานอยู่ที่พื้น แล้วเด็กผู้หญิงคนนั้นก็กำลังเอาลิ้นเลียปลายเท้าของผมอยู่ ผมช็อกสุดขีดอีกครั้ง เมื่อเด็กผู้หญิงคนนั้นจู่ๆก็เงยหน้าขึ้นมามองหน้าผม แล้วก็ยิ้มให้กับผม พร้อมกับพุ่งตัวเข้ามาใส่ผมในทันที ผมร้องเสียงหลง คว้าหากุญแจรถแล้วก็วิ่งออกจากห้องในทันที ผมขึ้นรถได้ก็สตาร์ทรถแล้วก็นอนอยู่ในรถจนถึงเช้า พอฟ้าสว่างผมก็ถึงเข้าใจ ว่าทำไมถึงไม่มีใครสนใจเสียงร้องของผมเลย เหตุผลนั่นก็คือ ทั้งรีสอร์ทมีผมเป็นลูกค้าอยู่เพียงคนเดียว แล้วผมก็รีบกลับเข้าไปเก็บของ แล้วก็ออกจากรีสอร์ทแห่งนั้นในทันที และเรื่องราวทั้งหมดก็จบลงเพียงเท่านี้ ขอบคุณสำหรับการรับฟัง หากผู้อ่านถ่ายทอดผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณโอกาสนี้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ